สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้ร้านไชยชนะมา แนะนำ การซื้อหม้อทอดนะครับผม อันนี้เป็นหม้อทอดไฟฟ้านะครับผม นะ จะสังเกตว่าข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับที่อื่นเขาขายกันแต่ที่จุดที่ไม่เหมือนนะฮะคือตรงนี้ฮะ ถามนี่คืออะไร นี่คือตัว safety ครับ safety ของตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือตัวเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์นะฮะเมื่อไหร่ที่เราใช้งานหม้อทอดตัวนี้มากๆเข้าอ่ะ เนื่องจากเป็นไฟฟ้า ฮีเตอร์ร้อนมากๆเข้าร้อนจัดเนี่ยตัวนี้ทำหน้าที่ตัดการทำงานนะฮะ มันจะทำให้ท่อไม่แตก นะเพราะถ้าท่อแตกเมื่อไหร่เนี่ยฮะ ตัวน้ำมันเนี่ยมันจะกลายเป็นไฟพุ่งขึ้นมาเนี่ยอันตรายสำหรับลูกค้านะฮะ ตัวนี้จะทำหน้าที่ตัดการทำงานนะฮะ พอมันสมมุติว่ามัน reset เครื่องมัน reset ตัวไปแล้วนะฮะ ลูกค้ารอสักพักหนึ่งแล้วก็หมุนตรงนี้ฮะดูนะฮะ ถ้ามันดีดขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นคือมันร้อนจัดคือให้ลูกค้าหยุดการทำงานหยุดการใช้งาน แล้วก็กดลงไปอีกแล้วมันก็จะใช้งานได้เราเรียกว่า reset นะฮะเป็นตัว safety ซึ่งโดยทั่วไป เจ้าอื่นๆ ไม่ค่อยมีใครใส่มานะตรงนี้มีใครใส่มาอันนี้ก็มีราคาอยู่นะฮะไม่ค่อยมีคนใส่ครับผมเพราะใส่ไว้แล้วมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มต้นทุนมันเพิ่มนะแต่เราใส่เราเน้นถึงความปลอดภัย นะครับผมทีนี้มาถึงอันนี้เข้าใจลูกค้าสังเกตนะฮะหม้อทอด ต้องมีระบบ safety นะฮะตัวนี้เป็นระบบ safety นะครับผม ถ้าไม่มีนี่ก็ถือว่าอันตรายนะครับผม ตะกร้าที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะด้ามเขาไม่ใส่ให้เพราะใส่ด้ามแล้วมันจะใส่ลังไม่ได้ด้ามเขาถอดมาเป็นอย่างนี้นะฮะ เราก็จะใส่ด้ามลงไปในตะกร้านะฮะ มันจะมีที่บีบนะฮะบีบเข้าไป นะครับผมนี่นะฮะ เอาหัวเข้าไปรูก่อนแล้วอีกอันก็บีบ นะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บ เนี่ยนี่มาถึงตรงนี้นะครับ ก็กดลงไปเลยนะฮะ แค่นี้ได้แล้ว นี่ก็เป็นตะกร้านะฮะ เวลานั้นเราก็ ทอดไว้ เอาสูงก็ได้หรือจะเอาต่ำก็ได้แล้วแต่ เราจะวางนะเราต้องการให้มันสูงๆแล้วก็มี2ขั้น นะครับให้น้ำมันมันไหลลงไปข้างล่างเหมือนเดิม นะฮะนี่คืออุปกรณ์ นะอุปกรณ์ที่ให้มากับหม้อทอดไฟฟ้านะทุกรุ่นของเราทุกรุ่นจะมีตัวนี้นะฮะ เป็นสิ่งสำคัญนะฮะตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญลูกค้าต้องดูนะเวลาซื้อ ไม่มีตัวนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับบอกไว้ก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ